ไม่มีกลิ่นของคะน้าเลย คือ เดี๋ยวลองเคี้ยวดู อืม เขาเป็นตระกูลคะน้าก็จริงแต่ว่าไม่มีรสชาติเหมือนคะน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปูจะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำสมูทตี้ผักและผลไม้รวมนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่เราได้นะ อันนี้คือคะน้าใบหยักนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายเลย เขาบอกว่าเป็นผัก เป็น superfood นะคะ ซึ่งคะน้าใบหยักตัวนี้ปูปลูกเองที่หน้าบ้านนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมาปั่นกินสดๆนะคะ ปกติปูก็คือจะเอามาแบบทำให้สุกนะคะ แล้วก็มี มีคะน้าใบหยักแล้วนะคะ มี มีบีทรูทค่ะ มีแอปเปิลนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ปูใส่ตอนนี้หน้ามะม่วงนะคะ มะม่วงเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็เลยจะลองใส่มะม่วงเข้าไปด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือขิงนะคะ ช่วยทำให้ขับลมนะคะ แล้วก็จะเติม ความเปรี้ยวนะคะ เข้าไปโดยเป็นน้ำเสาวรสจากดอยคำนะคะ อันนี้เราซื้อมาจาก Amway Shop นะคะ วันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างเข้าไปด้วยเข้าไปเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ปูจะใส่โปรตีนของ Nutrilite เข้าไปด้วยนะคะ ใส่เข้าไปสองช้อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ ใส่น้ำเสาวรสลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ มาค่ะ ได้แล้วนะคะทุกคน สมูทตี้ผักและผลไม้รวมนะคะ เรามาทานกันเลยนะคะ สมูทตี้ผักผลไม้รวม หอม สัมผัสแรกหอมมะม่วง เป็น มะม่วงมหาชนกค่ะ หอมขึ้นจมูกเลย แล้วก็มีกลิ่นขิงหน่อยๆ มีเนื้อให้เคี้ยวหนึบๆด้วยนะคะเพื่อนๆ อืม อันนี้ใส่ไปสองใบนะคะ ไม่มีกลิ่นของคะน้าเลย คือ เดี๋ยวลองเคี้ยวดู อืม เขาเป็นตระกูลคะน้าก็จริง แต่ว่าไม่มีรสชาติเหมือนคะน้าเลยค่ะ เป็น เป็นผักธรรมดา เป็นแบบจืดๆ ไม่มีรส ไม่มี กลิ่น กลิ่นเหม็นเขียวเงี้ยไม่มีเลยค่ะ อืม แต่ถ้าทุกคนนะคะ ไม่ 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 ไม่ชอบกินผักผลไม้รวมที่ปั่นแบบนี้ หรือไม่มีเวลาไม่สะดวกนะคะ ผู้แนะนำนี่เลยค่ะ Double X ค่ะ เป็นผักและผลไม้ห้าสีนะคะ ของนิวทริไลท์นะคะ ก็คือทานง่ายมีสามเม็ดนะคะ ก็เป็นผักและผลไม้สกัดเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆลองหามาทานดูนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย